สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของแผนน้ำมันนะครับ หรือว่า WTIUSD นะครับจาก Time Frame Day นะครับ ก็เห็นได้ว่ามีการเบรกลงมาได้นะ breakout ลงมานะครับ ก็คือเหมือนเขาจะมาปิด gap นะครับ ตั้งแต่ในโซนที่เขาเปิดราคาขึ้นมาเนาะหลังจากข่าวนะครับ ประมาณ 2-3 สัปดาห์ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็มา test ในโซนที่มี demand นะครับที่คาบเกี่ยวกันไว้อยู่โซนประมาณ 76.80 นะครับโดยที่ demand ถัดไปเนี่ยก็คือแนวนะครับ แนวปิด gap พอดีเลยครับ ก็คือ 75.4 นะครับ และ order block ถัดไปนะครับ ที่เป็นเหมือน rally base rally นะครับ ก็ 72.409 นะครับ และ demand นะครับ แนวรับนะครับ ก่อนที่จะไปถึงแนวรับสุดท้ายเนาะประมาณ 68.924 นะครับจาก time frame day เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าเขาเริ่มมีการ breakout โครงสร้างลงมาได้นะจากมีการ test นะครับ test เหมือนตรงหัวไหล่นะเราก็เริ่มกดตัวลงมาเป็นแท่ง bearish ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับกดลงมาเพื่อมาปิด gap นะครับที่เขาได้เปิดราคาดันไว้นะครับ ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะเดี๋ยวมาดูแนวโน้มกันนะครับว่าเป็นอย่างไร มุมมองเนี่ยก็คือเขาเนี่ยน่าลงมาปิด gap ได้สมบูรณ์นะ เพราะตอนนี้ก็ลงมาถึงประมาณ 60% แล้วของ gap นะครับเดี๋ยวมารอดูว่าโซนไหนที่ demand ที่จะมีนัยสำคัญ หรือว่าจะปิด gap ปุ๊บแล้วสามารถเด้งได้เลยนะในส่วนของน้ำมันก็กดตัวแน่นอนอย่างต่อเนื่องนะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ